โอ้ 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 ดื้อไง ดื้ออะ ดื้อไม่หยุด ก็หนูดื้ออะ ก็หนูดื้ออะ คนดื้ออะ ก็ดื้อทำไมล่ะ ฮะ ให้อยู่เฉยๆ ไม่เป็นไง ฮะ ก็ดื้ออะ ดื้อเกินไปแล้วอะ ดื้อเกินไปเลย มันดื้อเกินไปจริงๆ ถ้าคนมันดื้ออะ ไม่รักแล้ว ไม่รักมันละ มันดื้ออะ โอ้ ไม่รักพี่เหมียว ไม่รักพี่เหมียวอะ ก็ Pudding ดื้ออะ Pudding ดื้อเกินอะ ดื้อเกินไป ดูก็มองพี่เหมียว ก็มองพี่เหมียวเขา พี่เหมียวนั่งดีๆ พี่เหมียวนั่งดีๆ นั่งตรงนี้แหละ หนูดื้ออะ สงบสติก่อน อ่ะ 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 ตกนะ ตกนะ แล้วตกนะนั่นน่ะ แล้วตกนะ เอา เอา ตกนะ โอ้ <laughs> กระโดดมาหาแม่เลยนะ